กัณฑ์ที่แปด กุมาร หนึ่งร้อยหนึ่งพระคาถา กล่าวถึงชูชกผู้ผจญความลำบากเดินทางไปขอสองกุมารจากพระเวสสันดร ขณะที่พระนางมัทรีเข้าป่าหาผลไม้ด้วยความห่วงใยจึงสั่งเสียกุมารทั้งสองให้ระวังเนื้อระวังตัว ดังนั้น พระกัณหาชาลี จึงพากันเดินลงไปซ่อนตัวอยู่ในสระบัว พระเวสสันดร รู้เข้าจึงเดินตามรอยเท้าไปเรียกสองกุมารขึ้นมาจากสระ ให้มาเป็นสำเภาทองพาพระองค์ไปสู่นิพพาน แล้วพระองค์ทรงยกสองกุมารให้ชูชก บันดาลให้บังเกิดความมหัศจรรย์บนแผ่นดิน ชูชกผูกแขนสองกุมาร แล้วเฆี่ยนตีต่อหน้าพระเวสสันดร จนพระองค์เกิดบันดาลโทสะเกือบระงับดับไว้มิได้ อานุสงส์แห่งการทำบุญ อานิสงส์แห่งการทำบุญอากันที่แปดนี้ จะประสบชัยชนะในทุกกรณี จะมีปัญญาบารมีเจิดจ้าสามารถขบคิดปัญหาต่างๆได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชูชโกปิอัจจุตตาปะเสนะ กะทิตะมัคเคนะยาวะจตุรสะ โปกขรณีตีลังปัตตวาจินเตสิ อัจฉาติสายันเหอิธานิมัตทีอรัญญโต อะคมิสสตีติณบัดนี้อาตมาภาพ จักแสดงพระธรรมเทศนา เรื่องพระเวสสันดร กันว่าด้วยพระกุมารซึ่งเป็นกัณฑ์ที่แปด ต่อจากกัณฑ์มหาพลดังที่ได้นำมาเทศนาในครั้งก่อนแล้ว สำหรับกัณฑ์พระกุมารนี้ แสดงถึงเฒ่าชราตาชูชก ซึ่ง ดั้นด้นทนทุกข์บุกป่าฝ่าดงหิมพานต์ ไปทูลขอกันหาชาลีจากพระเวสสันดร เพื่อนำมาเป็นทาสรับใช้ตน ต่อจากนี้ จะได้พรรณนาเนื้อความแห่งพระธรรมเทศนา กันพระกุมารโดยพิสดาร เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ฉลองศรัทธาปสาทะของพุทธบริษัททั้งหลาย จนกว่าจะยุติลงด้วยเวลา จะกล่าวถึงเท่าชราตาชูชก แชมป์เป็นโลกทางโกหกและขอทาน เมื่อได้รับคำสั่งจากนางอมิตดา ภรรยาสาวคราวลูกให้ไปหาข้าทาสชายหญิงไว้เพื่อใช้สอย โดยให้ไปทูลขอสองกุมารคือชาลีและกันหา โอรสธิดาของพระเวสสันดร พราหมณ์เฒ่าเมื่อได้รับคำสั่ง ก็รีบกุลีกุจอจัดแจงเสบียงกลางพางพร่ำสั่งเสียภรรยา ให้อยู่เย่าเฝ้าเรือนจากนั้นก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังเขาวงกต เดินทางรอนแรมไปจนถึงอาสมของพระเวสสันดร ในเวลาพลบค่ำย่ำค่ำสนธยา ตามคำบอกเล่าชี้แจงของอจุตฤษีผู้เมตตา เมื่อมองเห็นอาสมบรมวิหารแห่งพระเวสสันดร ชูชกเท่าตัวเบาด้วยความปีติ ด้วยมองเห็นทางที่จะสำเร็จความประสงค์ที่จำนงหมายไว้ ลำพึงอยู่ในใจว่าอาถึงแล้วอมิตดาเอ๋ย อีกไม่กี่เพลาดอกหน้าหล่อน ผัวจะกลับไปรับขวัญนางอีกไม่กี่ก้าวเราก็จะเข้าเฝ้าพระผู้มากอยู่ด้วยความกรุณาแล้ว โอ้ล่มโพแก้วของคนยาก กว่าจะได้มาพึ่งพักก็สุดแสนลำเค็ญ พระองค์เป็นเหมือนสวรรค์ที่ถูกกำบังกางกั้นไว้ด้วยกำแพง อันยากที่จะเข้าถึง ด่านที่หนึ่งพรานเจตบุตรผู้ดุร้ายด่านที่สองอจุตฤษีผู้ไม่เยื่อใยในโลกียศศักดิ์อัคฐาน แต่กลับชอบในถ้อยคำที่เราเสกสรรปั้นแต่งขึ้นหลอกลวง ว่าเป็นนักธรรมะบัดนี้เราก็มาถึงแล้ว อีกไม่กี่ก้าวก็จะพบพระเวสสันดร แต่ขณะนี้ก็เย็นเสียแล้วเป็นเวลาที่น่าจะอยู่พร้อมเพรียงกันทั้งสี่องค์ หากเรา จะด่วนตรงเข้าไปเฝ้าในขณะนี้ แม้พระเวสสันดรจะทรงยินดีสละพระโอรสธิดาประทาน แต่ไหนเลยพระนางมัตสีผู้มารดาจะยินยอม วิสัยหญิงแม้จะมากอยู่ด้วยเมตตา โดยธรรมชาติมีใจอ่อน เห็นใครทุกข์ทนดูไม่ได้ต้องช่วยสงเคราะห์ปลดเปลื้องให้ ใครต้องการอะไรอะไรก็ได้ ยามที่หญิงมีเมตตาสงสาร เว้นอย่างเดียวที่หญิงไม่มีวันยินยอมที่จะสละคือสิ่งนั้นก็คือลูกที่เกิดจากอกเฒ่าชราตาชูชกคิดอย่างรอบคอบเห็นว่าเป็นด่านสุดท้ายแล้ว จึงตกลงใจนอนพักรอโอกาสใกล้ๆขอบเขตอาวาสนั้น คิดว่าพรุ่งนี้มัตสีเข้าป่าเหลือแต่พระเวสสันดรตามลำพังนั่นแหละ จึงจะเข้าไปทูลขอสองพระกุมาร ในราตรีนั้น พระนางมัตสีเสด็จบรรทมอย่างไม่ปกติสุข ตั้งแต่ยามเย็นมาแล้วขณะที่นำลูกไปอาบน้ำประดับตกแต่งร่างกายลูกน้อย ด้วยดอกไม้ป่าและวัตถุอันงามสมตามสภาพป่า แล้วก็นั่งดูลูกเล่นหัวหยอกกันอยู่อย่างมีความสุขจนกระทั่งค่ำมืด จึงเรียกลูกเข้าสู่นิทราแล้วนางก็เอนองค์ลงเคียงลูก เพียงครู่เดียวเสียงจ้อยๆของกัณหาชาลีก็เงียบไป แสดงว่าหลับสนิท ส่วนพระนางกลับรู้สึกมีอาการประหลาดกว่าทุกค่ำคืน พระอินทรีย์ก็ร้อนเผาเสียวซ่านเหมือนมีลมร้ายพัดผ่านมาสัมผัส ดวงพระทัยก็ให้ห่อเหี่ยวหวาดกลัวอย่างไม่เคยเป็นบรรทมลืมเนตรอยู่อย่างนั้น พยายามข่มเปลือกเนตรก็ไม่สำเร็จพระนางพลิกกายไปมาอย่างกระสับกระส่าย จนกระทั่งค่อนคืนใกล้รุ่งจึงเผลอหลับไป พลันก็สุบินเห็นชายคนหนึ่งรูปร่างเติบใหญ่ ผิวดำสนิท และล่ำสันแข็งแรงนุ่งผ้าย้อมเปลือกไม้ หูซ้ายทัดดอกไม้สีแดง มือขวามีมีดดาบแลเห็นคมเขียวปราบอย่างน่าหวาดเสียว ชายคนนั้นเดินย่างสามขุมเข้ามาแสดงให้เห็นชัดว่าเป็นอาการของคนหยาบคายไร้กรุณา พอมาถึงประตูก็ยกเท้าขึ้นถีบบานประตูเต็มแรง ประตูพังลงแล้วเดินเข้ามาหาพระนาง พอถึงก็มิได้พูดจา เอามือซ้ายรวบมวยผมของพระนางกระชากลากให้ล้มกลิ้ง แล้วก็ใช้ดาบฟันบั่นแขนทั้งซ้ายขวา ขาดกระเด็นแล้วก็เอามือควักดวงตาทั้งสองของนางไป มิหนำซ้ำยังเอาดาบกรีดผ่าทรวงอกของนางอีก ควักล้วงเอาดวงใจนางก็ได้แต่ร้องอย่างสุดเสียง จนกระทั่งสะดุ้งตกพระทัยตื่น ด้วยอำนาจความฝันที่ค้างค้างอยู่ในสำนึกทรงควานไขว่ไล่คว้าพาหาหัตถ์ของตนเอง แล้วทรงลดลงไปกุมทรวงที่คิดว่าถูกล้วงดวงหทัยไปเสียแล้ว ก็ปรากฏหทัยเต้นแรงราวกับกลองศึกจากนั้น ก็ยกหัตถ์ปาดพักสำรวจเนตรทั้งคู่ ก็เห็นทุกคนอยู่ในสภาพปกติ จึงดำรัสอย่างรู้ทันว่าฝันร้าย และทรงคิดต่อไปว่าจะได้ใครเล่ามาช่วยทำนายให้คลายวิตก หากเป็นอย่างแต่ก่อนเมื่อสมบูรณ์อยู่ด้วยอิสริยยศก็พอจะอาศัยบรรดาโหราจารย์ ผู้ชำนาญเวทให้ช่วยขจัดปัญหาแห่งสุบินนิมิตครั้งนี้ได้ แต่ถึงยามร้ายชะตาตกต้องมาว้าเหว อเนจอนาถอยู่ในแดนป่าเช่นนี้ ก็มองไม่เห็นใครนอกจากพระปิ่นปกเกล้าราชฤาษีเวสสันดร ก้มพักลงมองชาลีกันหาเห็นหลับสนิทอยู่ นางก็ค่อยเสด็จลุก ละจากที่บรรทม ค่อยๆย่องดำเนินเสด็จออกจากอาสมมุ่งหน้าเสด็จดำเนินฝ่าความมืดของยามปัจจุบันสมัยไปสู่อาสมของพระ ราชสวามี เมื่อมาถึงอาสมพระราชสวามี พระนางมัตสีก็กราบทูลถวายสุบินสิ้นทุกประการ แด่พระราชสมภารนั้นแล พระเวสสันดรเงี่ยพระโสตสดับอัดตั้งแต่ต้นจนอวสาน ก็ทรงทราบด้วยญาณปัญญาว่า พรุ่งนี้จะมียาจกมาขอสองกุมารผู้โอรสธิดา ด้วยอำนาจศรัทธาที่มีอยู่ประจำพระวิสัย จึงทำให้พระองค์รู้สึกอิ่มเอิบพระทัย ดังสามัญชนได้ข่าวโชคมหาศาลฉะนั้น แต่อีกส่วนหนึ่งแห่งดวงพระทัย อาศัยอุปธิที่ผูกพันสมานสนิทอยู่ในส่วนลึก ทำให้นึกอนาถและเศร้าหมองที่จะต้องพลัดพราก จากพระโอรสพระธิดา ทรงสลัดตัดพระทัยจากความห่วงหาอาลัยในลูกน้อย ได้อย่างฉับพลันแล้วก็ต้องทรงเป็นกังวลอีกว่า พรุ่งนี้จะเป็นวันอันแสนเศร้าของเจ้ามัตสี นางคงจะยังไม่ได้เตรียมใจไว้รับความพลัดพรากจากลูกน้อย นางจะทนไหวหรือไม่หนอ ทรงคิดทบทวนกลับไปกลับมาอยู่ชั่วครู่ แล้วก็ทรงประหารหักความลังเลอันเป็นเครื่องกั้นโอกาสที่จะบำเพ็ญบารมีทานนั้นเสีย จึงตรัสปลอบพระทัยนางให้คลายวิตกว่า ดูก่อนมัตสีไม่เป็นไรหรอก การที่เจ้าสุบินฝันร้ายไปครั้งนี้ เหตุเกิดมาจากเจ้าเคยคุ้นมากับความสะดวกสบายสำราญในปางก่อน เคยสมบูรณ์พูนสุขอยู่เวียงวัง ครั้นมาประสบความวิบัติต้องทนวิเวกอยู่กลางป่า กินแต่เผือกมันธาตุทั้งสี่ก็วิปริตแปรผัน ประจวบกับเทพพยดายักย้ายราศี จึงทำให้เกิดอาการแปรปรวนทางจิตใจ ฝันร้ายในการครั้งนี้ถือเอาเป็นนิมิตกฎเกณฑ์บันดาลชะตาชีวิตไม่ได้ เจ้าจงกลับไปเถิดอย่าทิ้งลูกไว้แต่ลำพังให้นานนัก นี่ก็ใกล้สว่างแล้ว เดี๋ยวพ่อชาลีแม่กันหาตื่นนอนขึ้นมาแลไม่เห็นแม่ก็จะพากันตกใจเสียขวัญ พระนางมัตสีแม้จะเคารพเชื่อฟังในพระสวามีปานใด แต่ดวงพระทัยก็ยากที่จะวางกังวล อดที่จะเคลือบแคลงแหนงในคำทำนายไม่ได้ แต่ก็ไม่อาจจะเซาซีถามให้ดูกลายเป็นการขาดความยำเกรง จึงแข็งพระทัยกราบทูลลาเสด็จกลับไปยังที่อยู่ของตน พออรุณรุ่งก็ปลุกชาลีกันหาให้ตื่นนอน บรรจงอุ้มทั้งสององค์ออกมาชำระสะสง แล้วเอาพวงดอกไม้ป่าที่บรรจงร้อยเก็บไว้แต่ตอนค่ำขึ้นคล้อง ขมวดพางเกศาของลูกทั้งสอง จากนั้นก็ปอกผลไม้มีรสหวานออกบรรจงป้อนจนอิ่มหนำ ตะวันเคลื่อนดวงขึ้นมาเหนือทิวไม้ทรงรู้สึกว่าสาย ได้เวลาที่จะต้องละลูกไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อหาผลไม้ บำรุงเลี้ยงลูกและผัว เมื่อได้เวลานางก็อุ้มกันหาจูงชาลีเสด็จไปสู่อาสม ทูลฝากพระลูกยาทั้งสองกับพระสวามี แล้วก็เดินทางเข้าป่าพนาไพรเพื่อหาผลไม้ เผือกมันแต่ใจของพระนางก็นึกเป็นห่วงสองกุมารอยู่มิรู้หาย จึงเสด็จนิวัตลีลาดคืนหลังกลับมาทรงกันแสงสั่งสองบังอ่อนอยู่แล้วแล้วเล่าเล่า ฝ่ายชูชกตื่นนอนพร้อมกับวิหก นกกาจ้องมองดูดวงตะวันอยู่อย่างใจกระวนกระวาย พอเห็นว่าสว่างคงจะได้เวลาที่พระมัตสีเข้าสู่แดนป่าแล้ว พราหมณ์ก็ยกย่ามคล้องไหล่หมายมุ่งเข้าสู่อาสม สำนักของพระเวสสันดร ในขณะที่พระนางมัทรีรับพระกายเข้าสู่แดนดงนั้นแล พระราชฤาษีเวสสันดรทรงประทับนั่งหน้ากุฏิ ทอดพระเนตรเห็นชูชกก็เบิกบานพระหฤทัย ตรัสเรียกสองสายใจพระลูกแก้ว ให้ออกไปต้อนรับคนจร ฝ่ายเฒ่าชูชกก็งงกเข้าสู่ที่ประทับ นั่งลงพลางก็ทูลถามถึงทุกข์สุขพอเป็นกิริยา ครั้นหายเหนื่อยก็เริ่มลวดลายของนักภิกขาจารย์ชั้นครู ออกปากทูลขอสองกุมารเพื่อนำไปเป็นทาสรับใช้ ถ้อยคำของคนขัดสนความปรารถนาของคนยากเป็นโชคลาภ และเสียงเพลงของนักบุญ แม้พระเวสสันดรก็เป็นดังนี้ ทรงปราโมทย์เหมือนบุรุษยากไร้ มีผู้นำทรัพย์มายื่นให้ จึงตรัสด้วยพระสุรเสียงอันไพเราะว่า ดูก่อนพราหมณ์ลูกทั้งสองของเรามีความหมายเสมือนดวงตา เมื่อท่านปรารถนาเราก็ยินดีจะให้ เสียดายแต่มัตสียังอยู่ในป่ารอให้นางกลับเสียก่อนเถิด เพื่อนางจะได้อนุโมทนาต่อบุตรบริจาคครั้งนี้ด้วย เพราะนางอุ้มท้องทนลำบากถนอมเลี้ยงดูลูกรัก ควรที่นางจะได้ร่วมอนุโมทนาและจะได้ชำระสะสงสองพระกุมารให้งดงามฉะนั้น ขอให้พราหมณ์รอสักคืนหนึ่งก่อนเถิด แต่ชูชกหาได้ยินยอมไม่ กลับพูดเป็นเชิงเสียดสีว่า ขึ้นชื่อว่ามารยาหญิงนี้แสนแยบยลนัก ดีแต่จะคิดแคบเสียดายของ ยากที่จะหยิบเอาออกมายื่นให้เป็นทาน ฉะนั้น ควรจะเรียกกันหาชาลีมามอบให้เสียเร็วๆ ขืนล่าช้าแม่กลับมาก็จะกลายเป็นตัวมาร จะทำบุญให้ทานยังกลัวเมีย ก็รังจะ ก็รังแต่จะพาให้เสียผลขณะนั้น สองกุมารอยู่ใกล้ๆได้สดับคำโต้ตอบของพระบิดา กับพราหมณ์ก็เกิดตระหนกตกใจ รู้ว่าภัยจะมาถึงสองพี่น้องเห็นว่าหมดที่พึ่ง ก็จูงมือพากันวิ่งร่อยๆหลบเลาะไปซ่อนกายอยู่ในพุ่มไม้พลาง ร้องไห้กระซิกสะอื้นอย่างน่าสงสาร แต่แล้วก็หวั่นวิตกไปอีกว่าที่นั้นจะซ่อนพระบิดาไม่พ้น จึงหาที่ซ่อนต่อไป จนกระทั่งถึงสระโบกขรณีกันหาชาลีก็ชวนกันลงไปซ่อนอยู่ในสระ เอาวารีบังองค์เอาใบบัวบุษบงบังเกล้า แม้รอยเท้าก็แซงสร้างเป็นรอยลวง คือเดินถอยหลังลง ฝ่ายชูชกเมื่อโต้เพลินและก็เผลอไป ไม่ทันสังเกตว่ากุมารหายไปจากที่นั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ครั้นเหลียวกลับมาดูไม่เห็นก็หวนเข้ามาเล่นงานพระเวสสันดรทันที กล่าวล่วงเกินพระองค์ด้วยถ้อยคำหยาบคายต่างๆนานา หาว่าพระองค์เป็นใจให้สองกุมารหลบหนีไปแต่พระเวสสันดรไม่ได้หมดศรัทธาเสียเจตนาเพราะปากชั่วของชูชกเลย กลับตัดขอโทษชูชกเสียอีกในฐานะที่เป็นเหตุให้ ไฟโทสะเผาสุมแก ไฟโทสะเผาสุมแก จนเกิดอาการวิปริตผิดมนุษย์ไป และทรงรับรองว่าจะเที่ยวตามลูกทั้งสองมาประทานให้จงได้ จากนั้นก็เสด็จไปเที่ยวค้นหาลูกจนถึงชายสระโบกขรณี ทอดพระเนตรเห็นรอยเท้าของลูก แม้จะเป็นรอยที่หันปลายพระบาทขึ้นฝั่ง แต่รอยส้นที่ฝังลึกอย่างผิดสังเกตนั้น ก็เป็นเครื่องหมายบอกให้ทรงทราบชัดว่า ถูกลูกลวง เมื่อทรงแน่พระทัยแล้วว่าสองกุมารต้องอยู่ในสระแน่ จึงตรัสเรียกให้ขึ้นมา สองพี่น้องพากันขึ้นมาหาพ่อ กราบลงที่หลังพระบาทแล้วก็กันแสงไห้แม้พ่อก็น้ำตาไหลด้วยความรันทดเวทนาลูกตรัสปลอบประโลมลูกและ คาดค่าตีราคาลูกทั้งสองว่าต่อไปนี้ หากมีใครเขาจะมีเมตตามาไถ่ถอน สำหรับชาลี มีราคาค่าตัวหนึ่งพันตำลึงทอง กันหาผู้น้องนั้น โคอุสุภราชทาสและทาสี รถพาหนะคชสารม้ามิ่งและทองคำสิ่งละร้อยสิ่งละร้อยเมื่อนั้นเจ้าทั้งสองก็จะพ้นจากการเป็นทาส ลูกเอ๋ยการที่เจ้าเป็นทาส ที่ต้องแบกภาระไว้เพียงราคาเท่านี้ มันยังไม่หนักเกินนัก แต่การเป็นทาสโลกีเป็นทาสเฉลยของกิเลสตัณหานี้สิ มันแสนจะหนักเท่ากับแบกโลกเอาโลกเทินหลังเอาไว้ เมื่อพระองค์ทรงหลั่งน้ำ เพื่อประสิทธิ์ประสาทสองกุมารแก่ชูชก ความอัศจรรย์ก็บังเกิด ธรรมชาติรับรู้อนุโมทนาในการบริจาคลูกอันเกิดแต่พระองค์ พื้นพระธรณีปรากฏว่ามีอาการหวั่นไหวเป็นอันเดียวกัน อีกทั้งเทพไทยเทวาต่างร่วมอนุโมทนาโดยทั่วหน้ากัน แต่นั้นชูชกก็นำเถาวัลย์มาผูกพระกรของสองกุมาร จูงออกจากพระอาสม ชาลีกันหามีแต่ความหวาดกลัว ก็ไม่ยอมไปโดยดี สองพี่น้องจึงพยายามเย่อดึงเกาะยึดสิ่งต่างๆที่พอจะเกาะได้ ขัดขืนอย่างสุดกำลังพร้อมกับส่งเสียงร้องไห้เหมือนใจจะขาด ฝ่ายชูชกเมื่อถูกขัดขืนก็เดือดดาลฉวยไม้เรียวหวดไม่เลือก ถูกศีรษะบ้างหลังบ้างแขนบ้าง ผิวพรรณอันอ่อนบางของสองกุมาร ก็ห่อเป็นรอยช้ำ บางแห่งก็มีเลือดหลั่งชูชกจะเมตตาสงสารสักนิดก็หาไม่ มุ่งจะเอาแต่ใจฉุดกระชากลากพาไป บนด่าไปพางหวดเคี่ยนไปพลาง เสียงร้องของสองกุมารเป็นเสมือนคมมีดกรีดหัวใจพ่อ พระเวสสันดรทรงเผลอพระทัยไปชั่ววูบหนึ่ง เมื่อเห็นชูชกทารุณลูกต่อหน้าต่อตา จึงรำพึงในพระทัยว่า พราหมณ์ผู้นี้อาจองค์ทนงหนอมาตีลูกต่อหน้าพ่อไม่เกรงใจพราหมณ์เอ๋ย กูมาอยู่ป่าเปล่าเมื่อไหร่ ทั้งพระขันสอนชัยก็ถือมา เผลอทรงคว้ามาไว้ในพระหัตถ์ ตั้งพระทัยจะฟาดฟันชูชกเสียให้ขาดกลาง แต่แล้วก็ทรงรู้สึกและละอายที่ตกเป็นทาสอารมณ์ ข่มระงับดับหลงด้วยปัญญาสอนตนเองว่าเวสสันดร ข้ากับเจ้าเขาจะตีกัน ไม่ใช่กงการอะไรของเจ้า เมื่อนึกอยู่อย่างนี้ความโกรธก็สงบลงได้ เนื้อหาแห่งกุมารกันเมื่อดำเนินมาถึงตอนนี้ ก็เป็นอันอวสานส่วนเนื้อความตอนต่อไปจากนี้จักมีแจ้งในกันมัตสี เทศนาวสานีในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์อันเป็นแก้วดวงประเสริฐจงอำนวยให้ท่านสาธุชน คนดีทั้งหลายปราศจากโลคาพาธพยันตรายจงทุกประการเทินเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้